สวัสดีครับเพื่อนๆ วิ่งแห่เสื้อใหม่ แล้วดูสิ่งที่ผมได้รับในวันนี้ เมื่อเช้าหนาวหนาว ไม่อยากลุก ตอนกลางวันก็ร้อน ตอนนี้แดด ฝน โอ้โห รักผมจังเลย ก็ โปรแกรมซ้อมวันนี้ คุมโซนหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สามสิบห้านาทีแล้วนะครับ อยู่ในช่วงกลับตัวแล้วเนาะ อะไรนักหนาครับเนี่ย อันคัดอีกแล้วนะครับคลิปนี้ จริงๆไม่ใช่มีเทคโนเทคนิคอะไรหรอกครับ ไม่ได้เรียนมาด้านนี้นะครับ แต่ ช่วงนี้ก็ เป็น คุณพ่อนักวิ่งมือใหม่ครับเพื่อนๆ ใหม่สุดๆอ่ะ ลูกเพิ่งเกิดได้เดือนนิดๆนะครับ ก็เลยยังปรับตัวปรับตารางชีวิตยังไม่ได้นะครับ เวลาวิ่งก็ ลดลงนะครับ จากเมื่อก่อนวิ่งเก็บระยะ ห้าหกสิบ กิโลเมตรใช่ไหม ต่อสัปดาห์เนี่ย ตอนนี้ก็เหลือแค่ เหลือแค่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ นะครับเพื่อนๆ มีเวลาก็ วิ่ง สามสิบ นาที สี่สิบ นาที หาเวลาวิ่งเอาครับเพื่อนๆ โอ้ ว้าว รุ้งกินน้ำอย่างสวย สุดยอด ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ โอ้โห ก็ แห่เสื้อแห่ของใหม่ทีไรเนี่ย ได้เรื่องทุกที รอบก่อนแห่หมวก โทรศัพท์พัง วันนี้ไม่ได้เอาอะไรมานะครับ เอาแต่โกโปรมา เป็นเสื้อกิจกรรม Virtual Run นะครับ จัดโดยไทยรันนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท วิ่งส่งผล แปด ไมล์ ได้มาตอนวันศุกร์ ก็มาใส่แฮละ โอ้ ปิ้งย่างของจริงตอนนี้ อากาศอย่างนี้เนี่ยโห หายใจลำบากลำบาก แขนก็ปวดนะเนี่ย <laughs> ที่สลับไปสลับมา ไม่ใช่อะไรอะ เมื่อยแขน ขนาดโกโปรเบานั้น ถ้าใช้กล้องใหญ่เหมือนคนอื่นเขา น่าจะไม่รอด โอเคครับ ยังไงก็ เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้วิ่งอย่างมีความสุข วู้ ลุย